กินกับปักวันนี้ขอเสนอบุฟเฟ่ต์หมูกระทะอิ่มละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นที่สำคัญไม่จำกัดเวลาด้วยเพื่อนลายอาหารที่นี่มีให้เลือกเยอะมากรอช้าตักเนื้อสไลด์ไปเลยเต็มๆจานน้ำมันงาหมูนุ่มก็น่ากินมากตักผักกันต่อเลย
เพื่อน ไม่ เนื้อ
มีผักให้เลือกเยอะมากที่ของกินเล่นกันบ้างปักตักเกือบทุกอย่างเลยค่ะมันน่ากินทุกอย่างเลยนี่นาจิ้มที่นี่ก็ทีเด็ดเลยมีทั้งน้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถตักเองได้ตามใจชอบเลยมีมุมให้ตำส้มตำเองด้วยนะทุกคนแซ่บมากกระซิบให้พนักงานตำให้ก็ได้พนักงานที่นี่บริการดีมากเดินดูแลตลอดแค่ยกมือก็เดินมาแล้วตักอาหารไม่นานเดินกลับมาเตาหมูกระทะก็มาพร้อมจะให้เราปิ้งแล้วตักมาเต็มโต๊ะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ยมาแล้วเบคอนของเรากินแล้วนะคะคอนคือดีมากนี่
มา ก็ น้ำ แถม แอบ นะ ไป ปัก ได้ เบค
อันนี้เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยนุ่มมากค่ะทุกคนน้ำจิ้มแซ่บมากโคตรที่นี่เขามีผักคอสด้วยนะทุกคนซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมีเลยกระพุนจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยฟินมากและอย่างอื่นก็คือดีทุกอย่างไม่มีที่ตินี้ปักมีความสุขมากที่ได้มากินหมูกระทะที่ถูกและคุ้มสุดๆพี่เจ้าของร้านก็ใจดีน่ารักมากๆเข้ามาถามลูกค้าตลอดว่าต้องการอะไรเพิ่มไหมแถม
เนย เดีย แมงกระ วัน เดิน